สวัสดีครับก็วันนี้ พบกับจ่าไข่นะครับก็วันนี้จ่าก็ จะพามาชมเทคนิคดีๆนะครับที่ บางท่านนะครับอาจจะยังไม่รู้นะครับเวลาเราใช้ ขวดน้ำมันพืชนะครับขวดน้ำมันพืชเขาจะมีนี่ครับ เวลาตอนเราเปิดฝามาเขาจะมีเจ้าตัว จุกตัวนี้ครับที่ปิดน้ำมันไว้นะครับปิดน้ำมันพืชไว้ก็มันมีประโยชน์นะครับก็ เพิ่งรู้เหมือนกันว่าไอ้เจ้าจุกนี้มันมีประโยชน์ในการที่นำมาใช้งานเพราะว่าเวลาเราแกะแล้วนะครับส่วนมากเราก็จะทิ้งไปเลยแล้วก็จะปิดฝาเก็บไว้นะครับแต่ เจ้าจุกตรงนี้มันมีประโยชน์นะครับก็มันมีประโยชน์ยังไงนะครับจ่าก็จะทำให้ดูครับ เราก็แกะฝาตรงนี้นะครับก็ดึงเปิดมาตามปกตินี่แหละครับที่ท่านผู้ชมเคย เปิดฝานะครับน้ำมันพืชเนี่ยครับ จะได้จุกแบบนี้นะครับ เมื่อเราได้จุกแบบนี้แล้วนะครับเนี่ย ก็ท่านผู้ชมก็คว่ำฝาอย่างนี้นะครับแล้วนำเขาเข้าไปไว้อย่างนี้ นะครับ เอาไปไว้ด้านในอย่างนี้นะครับเขาก็จะ เนี่ยตัวล็อกเขาจะเข้าไปอยู่ด้านใน นะครับตัวล็อกเขาจะเข้าไปอยู่ด้านในเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ แค่นี้ครับเวลาเราเทน้ำมันครับนี่เวลาเราคว่ำนะครับแบบนี้เนี่ย เขาจะช่วยอุดตรงนี้นะครับช่วยอุดตรงนี้นะครับไม่ให้เทน้ำมันหกลงไปเยอะเกินไปนะครับเนี่ยเขาก็จะ ช่วยในการเทนะครับนี่แบบนี้ นะครับ นี่ก็คือประโยชน์ของเขานะครับที่มีฝาตัวนี้ไว้นะครับเนี่ยเพื่อ เทน้ำมันไม่หกเลอะเทอะจนเกินไปนะครับเมื่อใช้งานเสร็จเราก็ปิดฝาทิ้งไว้แบบนี้นะครับสำหรับยังไงก็จ่าก็ฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ